บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารับที่บ้านนะ ได้สิ เดี๋ยวเราไปแล้ว จ้า บ๊ายบาย มิวกี้ นั่นใครมาส่งอะแฟนค่ะแม่ ฮะ อะไรเนี่ย นี่ลูกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งคบกันได้1 เดือนค่ะ เขาเป็นเพื่อนที่โรงเรียน คบกันแค่1 เดือนถึงกับให้เขามาส่งที่บ้านเลยเหรอ ก็เขาไม่อยากให้หนูกลับบ้านคนเดียวนี่ค่ะแม่ เขาบอกเป็นห่วงก็เลยมาส่ง คราวหลังไม่ต้องให้เขามาส่งแล้วนะ เขาก็ยังเรียนอยู่ก็คงเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน และพรุ่งนี้ลูกไปบอกเลิกเขาซะ ทำไมล่ะคะแม่ ยังเรียนหนังสืออยู่จะมีแฟนได้ยังไง เอาเวลาไปตั้งอกตั้งใจอ่านหนังสือสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าแม่กลัวว่าหนูมีแฟนแล้วจะกระทบเรื่องเรียน อันเนี้ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนให้มากกว่าเดิมเพราะมีแฟนเป็นแรงบันดาลใจ ที่สำคัญหนูแบ่งเวลาได้ค่ะแม่ ไม่จริงหรอก พอมีแฟนก็เอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเทกับแฟน ยิ่งถ้าช่วงไหนทะเลาะกันจะมีกระจิตกระใจอ่านหนังสือได้ยังไง เชื่อแม่เถอะลูกเลิกกับเขาซะ มีรักในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน วัยเนี้ยเป็นวัยที่ไม่เหมาะจะมีความรักหรอก แต่หนูรักเขานะคะ หนูจะเลิกกับเขาได้ยังไง ถ้าลูกไม่ไปบอกเลิกกับไอ้ผู้ชายคนนั้น ก็ไม่ต้องมาเรียกแม่ว่าแม่ และอย่าคิดนะว่าทำอะไรแม่จะไม่รู้ พอนับจากเนี้ยแม่จะคอยจับตาดูลูกทุกฝีก้าว ต่อให้ลูกอยู่โรงเรียน แม่ก็รู้ว่าลูกยังคบไอ้ผู้ชายคนนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าแม่มีเพื่อนเป็นครูอยู่ที่นั่นหลายคน แม่จะให้เขาคอยจับตาดูลูก ครั้งเนี้ยแม่เอาจริงนะ ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจ ทำไมวันนี้เธอดูเศร้าจังเลยอะก็แม่บังคับให้ฉันบอกเลิกเธอนะสิ ทำไมอะพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แม่กลัวว่าถ้าฉันมีความรักในวัยเรียน ฉันจะไม่โฟกัสเรื่องเรียนนะสิ เราไม่เลิกกันได้ไหม พวกเราแอบคบกันก็ได้นี่ เราไม่ไปส่งเธอที่บ้านก็ได้ เพราะยังไงเราก็ได้เจอกันที่โรงเรียนอยู่ดี แม่บอกว่าเขาจะคอยจับตาดูฉันทุกฝีก้าว เขามีเพื่อนเป็นครูที่โรงเรียนนี้ด้วย เขาจะให้ครูพวกนั้นจับตาดูฉันอีกแรง แม่ของฉันเข้มงวดขนาดเนี้ย ฉันนึกไม่ออกเลยว่าพวกเราจะคบกันได้ยังไง ถ้าโรงเรียนไม่ปลอดภัย อย่างนั้นเราก็ต้องไปที่อื่น และที่อื่นจะมีคนเห็นไหมล่ะ เกิดบังเอิญแม่ฉันไปเจอพวกเราเข้าล่ะ จะทำไง ก็คงต้องเป็นที่ลับตาคน แล้วมันคือที่ไหน ที่นี่ไงเธอพาฉันมาโรงแรมเหรอ ใช่ ก็พวกเราไม่มีที่ไปนี่ ถ้าไปที่อื่นไปเดินห้างหรือไปสวนสาธารณะ พวกเราก็อาจจะเจอแม่เธอได้ งั้นก็ที่นี่แหละ ปลอดภัยสำหรับพวกเราที่สุดแล้ว ต่อไปพวกเราจะมานัดเจอกันที่นี่นะ ได้ แต่ถ้าอยู่โรงเรียนพวกเราต้องทำเป็นเย็นชาต่อกันนะ แม่จะได้คิดว่าพวกเราเลิกกันแล้ว ตกลง ฉันกับแฟนนัดเจอกันที่โรงแรมบ่อยๆ จนพวกเราสองคนได้เสียกัน ฉันว่าช่วงเนี้ยพวกเราเจอกันที่โรงแรมน้อยลงดีไหม ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องแล้วเนี่ย เงินที่แม่ให้มาเป็นค่าขนมก็เอาไปจ่ายค่าห้องหมดเลย ฉันว่าก็ดีเหมือนกัน พวกเรายังหาเงินไม่เป็นเลย ค่าโรงแรมก็ต้องช่วยกันจ่าย ต้องอดกินขนมเพื่อเอาเงินมาอยู่โรงแรมไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ฉันว่ามันโคตรไม่คุ้มเลย เออจริง เธอเป็นไรอ่ะ ฉันคลื่นไส้อ่ะ เหมือนจะอ้วก เป็นไรมากไหมเนี่ย หรือว่าฉันจะท้อง บ้าน่ะ พูดอะไรของเธอเนี่ย ลองซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจไหม เดี๋ยวฉันไปซื้อมาให้นะ นี่รีบเอาไปตรวจเร็ว ฮะ เป็นยังไงบ้าง มันขึ้น2 ขีดอะฉันท้องจริงๆด้วย ถ้าแม่รู้ฉันต้องโดนตีตายแน่เลย ฉันจะเอายังไงดีอะหรือจะทำแท้ง บ้า ถ้าฉันตกเลือดตายขึ้นมาจะทำยังไง ถ้าอย่างนั้นเธอต้องไปสารภาพความจริงกับแม่แล้วแหละ อะไรนะ ลูกท้องเหรอ ตายแล้ว ฉันจะเป็นลม ผมขอโทษนะคะแม่ที่ทำลูกสาวแม่ท้อง แม่ค่ะ หนูขอโทษนะคะ ที่ไม่เชื่อฟังแม่ ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะลูก แม่ส่งไปเรียนนะ ก็แม่ไม่ยอมให้หนูคบกับแฟนนี่นะแถมยังคอยจับตาดูหนู หนูกับแฟนก็เลยต้องแอบคบกัน พวกเราต้องแอบนัดเจอกันที่โรงแรม สุดท้ายหนูก็ท้องแบบนี้ เอาเหอะ ยังไงเรื่องมันก็เกิดแล้ว จริงๆ แล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของลูกทั้งหมดหรอก แม่นี่แหละที่ผิดเอง ถ้าแม่เข้าใจวัยรุ่นมากกว่านี้ ปล่อยให้ทั้งสองคนคบกันในสายตาผู้ใหญ่ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น